realme narzo ยี่สิบ Pro เปิดราคาไทยอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดเต็มด้วยชิปเซ็ตเกมมิ่ง Helio G เก้าสิบห้า การชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ จอลื่นไหลถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ และกล้องหลัง สี่ ตัว เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Moto G ห้า Plus โทรศัพท์มือถือ ห้าจี ในราคาที่ต่ำกว่าหมื่น หน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สี่ ตัว แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหกห้า ในราคาเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เราอัปเดตแบบนี้ในทุกๆวันนะครับสำหรับใครที่รับชมใน Facebook มากด subscribe ใน YouTube ให้หน่อยนะ ขอบคุณครับ มาที่ข่าวแรกครับ realme narzo ยี่สิบ Pro ได้เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนนี้เป็นสมาร์ทโฟนซีรีส์ใหม่จากค่าย realme เขามาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate สูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังให้มา สี่ ตัวไม่น้อยหน้าใคร ระบบการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ Super Dart นะครับ โดยทาง realme เนี่ยเปิดราคาอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ สำหรับตัว realme narzo ยี่สิบ Pro จะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี แบบเจาะรู ให้ค่า refresh rate ที่สูง ซึ่งตรงนี้เนี่ยสูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ ที่เรียกว่า Ultra Smooth Display พร้อมกับดีไซน์ฝาหลังที่สะท้อนเล่นแสงทรงตัว V ที่ย่อมาจาก Victory หรือที่เรียกว่าชัยชนะนั่นเองครับ ด้านของประสิทธิภาพการทำงานจะมาพร้อมกับขุมพลังอย่าง MediaTek Helio G เก้าสิบห้า ซึ่งสามารถเล่นเกมได้เป็นอย่างดี พร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ Carbon Fiber Cooling System ที่ช่วยลดอุณหภูมิภายในตัวเครื่องได้ดีกว่า ได้ดีกว่าเดิมถึง แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ด้านของการถ่ายภาพให้กล้องมาถึง สี่ ตัวมาพร้อมกับระบบ เอ ไอ เลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มาที่เลนส์ Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้างก็มีมาให้นะครับ ในเรื่องของกล้องหน้าให้ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล โดยใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง นอกจากนี้ realme narzo ยี่สิบ Pro ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ให้มาถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่ หกสิบห้า วัตต์ Super Dart นะครับ การสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง โหมดการถ่ายภาพในเวลากลางคืนที่เรียกว่า Night Scape ไปจนถึงถาดใส่ซิมแบบ สาม ช่อง สามารถใส่ได้ สอง ซิม แล้วก็ หนึ่ง Micro เอส ดี card เลยทีเดียวครับสำหรับสเปคเพิ่มเติมของตัว realme narzo ยี่สิบ Pro หน้าจอ หกจุดห้า นิ้วครับ Full เอช ดี Plus จี พี ยู Mali จี เจ็ดหก เอ็ม ซี สี่ RAM แปด กิก ROM หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง กล้องหลัง สี่ ตัวชัดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน บี แอนด์ ดับเบิลยู Portrait และ Macro ถ่ายภาพระยะใกล้รองรับการใช้งาน สอง ซิม Triple Slot ยู เอส บี Type C Bluetooth ห้าจุดศูนย์ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ Super Dart Charge นะครับ realme narzo ยี่สิบ Pro วางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ แปดพ พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยจะวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป ผ่านทางช่องทางออนไลน์เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีแคมเปญนะครับในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยแหละเขาจะมีโปรโมชั่นลดราคาตัวเครื่องลงนะครับเหลือเพียงแค่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับฟรีบัตร อี วี ไอ พี นะครับ ประกันจอแตก หนึ่ง ปีสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ซึ่งก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะใครที่ตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อเครื่องนี้ก็ไปจับจองได้นะครับ ในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนตัวแล้วนะครับ คิดว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้สเปคค่อนข้างน่าสนใจ ซื้อมาเล่นเกมก็โอเคอยู่นะครับ แบตเตอรี่ก็เยอะ แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จที่เร็วนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เหมือนกัน และถ้าซื้อในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
Realme smartphone Dare to Leap.
มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Moto G ห้า จี Plus นอกจาก Motorola Razr ห้า จี แล้วเนี่ยยังมีการเปิดตัวอีกรุ่นหนึ่งด้วยอย่าง Moto G ห้า จี Plus นะครับ ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ ห้า จี อีกหนึ่งรุ่นแหละ ในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่เป็นของ Motorola นะ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ มีดีไซน์ไร้ขอบนะครับ ไร้รอยบากขนาดใหญ่เต็มตาที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว อ่ะ จอใหญ่กำลังดีเหมือนกันนะครับ สัดส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ครับ มีการฝังกล้องหน้าคู่ไว้ใต้หน้าจอ ซึ่งจะมีกล้องหน้าที่ถ่ายภาพมุมกว้างได้ด้วยที่เป็นเลนส์ Ultra Wide ครับ กล้องหลัง สี่ ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้างในกล้องหลัง macro และ Depth Sensor โดยรุ่นนี้ให้ชิปเซตมาเป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ที่รองรับเครือข่าย ห้า จี ส่วน แรม ให้มา แปด กิก รอม หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ซึ่งทาง Motorola ระบุว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สอง วันครับ ในเรื่องของการชาร์จ ตัวนี้เนี่ยชาร์จได้ ยี่สิบ วัตต์ Turbo Power นะครับ กล้องหน้าให้มา สอง ตัวเลนส์หลัก สิบหก ล้านพิกเซลครับ เลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ Android สิบ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง รองรับระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ซึ่ง Motorola G ห้า จี Plus เปิดราคามาที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกเฉพาะสีเดียวนะครับ Sapphire Blue และวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศไทยช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ใครที่สนใจก็เตรียมสะสมเงินได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองใช้เครื่องของ Motorola นะครับ ก็แนะนำไปลองจับถือเครื่องจริงดูก่อน ก่อนที่ตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะบางคนก็ไม่เคยใช้ของ Motorola มาก่อน แต่ในเรื่องของสเปคก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะ ก็จะมีข้อพิจารณาอยู่เรื่องหนึ่งในเรื่องของการชาร์จที่อาจจะชาร์จน้อยไปหน่อยที่ ยี่สิบ วัตต์ Turbo Power นะครับซึ่งบางแบรนด์ก็อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์แล้วนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ใช้พิจารณาในรุ่นนี้แล้วกันนะครับ แต่ก็เป็นมือถือ ห้า จี ในราคาที่ต่ำกว่าหมื่น และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆ แล้วครั้นี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย